ขออีกหนึ่งบทเพลงครับผม จากใจลูกศิษย์หลวงพ่อกวยทุกคนครับผมวันนี้ 16 มกราคมครับผมวันครูนะฮะกราบนะฮะโอมสิทธิท้าวฝืนเจริญศรีครับผมณสิวังพรหมมาลูกศิษย์หลวงพ่อกวยครับผม เดี๋ยวไม่เชื่อนี่เยอะเลย ศรัทธามากครับผม ศรัทธาเก็บอย่างเดียวนะหลวงพ่อกวยนะเก็บอย่างเดียว เก็บหลวงพ่อกวยอย่างเดียวหลวงพ่ออื่นก็ค่อยว่ากันนะครับไปไป one two three นะโมลูกศิษย์ตัวน้อย เดี๋ยววันไหนไปวัดโคสิตารามเดี๋ยวพาตัวน้อยไปฝากด้วยเพราะว่า ต่อกับโบเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยไปฝากตัวนะฮะถึงท่านจะไม่ได้อยู่ท่านฝากตัวแต่ก็ จิตใจเราอะนะ ที่อยากเป็นลูกศิษย์ท่านเนาะ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสิให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ร้องผิดถูกบ้างก็ขออภัยนะฮะไม่ใช่นักดนตรีและไม่ใช่นักร้องด้วยแต่อยากร้องเฉยๆ ไป one two three นะโม ลูกชื่อนะโมเลยก็ ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่ในวันนี้พ่อกวยช่วยลูกที อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นกับความปวด ร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคน เมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงิน มีทองมารอเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สักคนนโมว่าไงลูก one two three ร้องจากใจนะครับผมไม่เพราะก็ขออภัย โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสิให้ลูกมีคนรักคนเมต ตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมน ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้ากู เออ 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 เหมือนจะเจ็บคอด้วย เพราะว่าคอเจ็บกับผม <laughs> ว่าลูก พระเอก MV ของเรา วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคน เมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงิน มีทอง มารอเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สักคน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสิให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมน ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้า กู เออ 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 เหมือนจะร้องผิดนะท่อนจบไปอีกที ให้หน้ากูงามคือดังขุนแผนหรือเปล่าอะกึ <laughs> น่ารักไหมลูกศิษย์ตัวน้อยเดี๋ยวพาไปฝากตัวนะ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสิให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักม กมายโอมให้นากู งามคือดังพระแม่ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้ากู เออ เออ คืออยากเล่นอยากร้องเฉยๆนะฮะวันนี้เป็นวันครูพอดีเลยก็เลย ขอเล่นขอร้องสักหน่อยนะฮะร้องผิดร้องมั่วขออภัยครับผมปกติก็เป็นคนเล่นร้องกีตาร์ไม่เก่งอยู่แล้วแค่อยากจะร้องเฉยๆเนาะฝากลูกศิษย์ตัวน้อยด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสาธุนะสิวังผมมามะอุครับ บายยิ้มยิ้มยิ้มเจอกัน ฝากติดตามช่องด้วยนะฮะ พาเที่ยวไหว้พระ ตามวัดต่างๆทำคลิปกิจกรรม ROV ด้วยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเลย ไปละบาย สบายสบายสไตล์เรา โอ้โหขมคอเลย เจ็บคอจริง